อย่างคำขวัญที่ว่า พุทธมณฑลอีสาน ถิ่นฐานอารยธรรม ผ้าไหมล้ำเลอค่า ตักกศิลานคร นี่คือคำขวัญประจำจังหวัดมหาสารคาม คือถิ่นฐานบ้านเกิด ถิ่นกำเนิดของพวกเราทีมงานยกเบามิวสิกออนทัวร์มหาสารคาม
มีร้านเนี้ยเหรอ
จากสำนักงานบ้านเลขที่ 7 ซอยจุฑางกูล 7 ถนนจุฑางกูล ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ร่วมกับผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการบริษัท TOS Motor มหาสารคาม คิดถึงฮอนด้า คิดถึง TOS Motor มหาสารคาม ช่อง YouTube แมนชัยสตูดิโอ ช่อง YouTube บอดินสตูดิโอ พร้อมแล้วครับที่จะขับเคลื่อนความสุขรูปแบบของคอนเสิร์ตเคลื่อนที่ ความสบายสบายในสไตล์ของพวกเรา ทีมงานยกเบามิวสิกออนทัวร์มหาสารคาม ได้ ณ โอกาสนี้ เชิญครับ พร้อมกับบันทึกความทรงจำดีๆนะครับ TTB Live Show เชิญเชิญ สิไปรับชอบไปรับครับจะเห็นโกดมาอย่างมังเข่าคือเราจะเห็นหน้าเจ้าเธอเดียวเธอเดียวครับพี่น้อง สุขที่มันเสมอมันเครือใหม่ครับห้อยพญาไทยอย่ามาเยื่อยองหยามสุขที่มันเสมอมันเครือเก่าคนว่าเก่าคือเราจะเห็นหน้าเจ้าเธอเดียวเนาะ ก่อนเดินก้อนไก่ครับลูกหลานช่างทีมงานครับต้องขอกราบสวัสดีครับพี่น้องเฮาชาววัดโคกวัด นะครับพี่น้องในเขตตำบลบันดาลครับอำเภอบันดาลกับเมืองบุรีรัมย์ทุกท่าน ซึ่งทางคณะกรรมการนะครับวันนี้ทางด้าน คณะเจ้าภาพครับนำทีมโดยคุณยายกำ นางสงวนครับคุณแม่พุทธแสนกล้า แนวสมบทครับลูกชายหลานชายหัวแก้วหัวแหวนคือทางด้าน นายธีรพงษ์ แสนกล้าหรือว่าพี่นาคแสบ ในนามพวกเราครับระดับเจ้าปมิวสิกวันโทมหาสารคามครับขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับได้บุญได้กุศลกันเยอะๆคณะเจ้าภาพเรา บวชเข้าสู่โลกาสาพันธ์ครับตัดแล้ววันเดินหน้าบุญคำจุนพระศาสนาบวชตอบแทนพระคุณบิดามารดา ลูกผู้ชายไทยครับผมอายุครบ20 ปีบริบูรณ์ บวชตอบแทนพระคุณบิดามารดาถือว่าได้บุญในกุศลสูงสุดนะครับ สาธุสาธุสาธุกับ ทางทีมงานคณะเจ้าภาพนะ เชิญเชิญ
มาเด้อผู้สาวเด้อ ขอเสียงผู้สาวสักหน่อยได้ค่ะ โอ้เป็นตามักมวนเนาะ
โอ้ย รุ่นนี้ละพ่อมัก
เรียนเชิญนะคะร่วมขบวนด้วยกันค่ะร่วมอนุโมทนาบุญกับเจ้าหน้าของเรานะคะ
เรามาถึงวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ผู้นำฝ่ายปกครองท้องถิ่นนะครับรวมไปถึงพี่ๆเจ้าหน้าที่ จากสภ.บ้านด่านด้วยนะครับ อำนวยความสะดวกในการแห่ รวมไปถึงดูแลพี่น้อง ในขบวนแห่ไปด้วยนะครับ
ขอบคุณไปยังผู้ติดต่อประสานงานด้วยนะคะ
บรรยากาศค่อนข้างเป็นใจนะครับวันนี้ บ่มีแดดครับพี่น้อง
จัดส่งไปรษณีย์ครับ วันนี้ วันที่ 11 พฤศจิกายนนะครับ 4 ใบนะครับ เอากระสิ นี่คือการทดสอบเสียงนะครับ ก่อนที่ส่งนะครับ จัดส่งให้ลูกค้า ส่งไปรษณีย์ ขอขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาชม เข้ามาติดตามนะครับ เดี๋ยวแต่เฮาก็สิมัดอุปกรณ์นะครับ นี่คืออุปกรณ์ที่เฮาเตรียมไว้นะครับ อุปกรณ์แขวน พวกกิ๊บ พวกสลักนะครับ เตรียมไว้ วันนี้จัดส่ง 4 ใบ ส่งไปรษณีย์พร้อมเฟรม นี่คือเฟรมแขวนนะครับ พร้อมเฟรม เฟรมสองตัว ก็จัดส่งไปรษณีย์คือกันนะครับ สวยงามครับ เสียงดีพร้อมนะครับ สำหรับตู้เสียงกลางอเมเจอร์ กลางแหลม รุ่นนี้จะเป็น 750 2016 นะครับ แม่นบ่ล่ะ <laughs> จำชื่อรุ่นบ่ได้แล้วเด้ เบอร์แล้วเด้ ช่างก็ได้ บ่ได้หลับได้นอนครับ พอดีมื้อคืนนี้ก็บ่ได้นอน เป็นเสียงแหลมรุ่นใหม่นะครับ ของรุ่น 750 ถ้าใส่เสียงแหลมตัวเน็กซอนดีเก่าๆ ก็สุดยอดนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ก็ถือว่าโอเคครับ เสียงตามราคานะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม